นี่นี่ น้องไปไหนล่ะ
โอ้ยไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไป
เมื่อไหมทองมาเจอนินนี่แล้วก็มาเจอสนามหญ้าเขียวไหมยายานี่ไหมทองอย่าทำสนามดอกไม้ยาย ไม่เอาไม่เอาอย่าเข้าไปเล่นที่นี่ ไหนไงล่ะไหมทอง อ้าวไปไหนแล้ววันนี้ มานี่เร็วมานี่เร็ว มาเล่นทางนี้ลูกมาเล่นทางนี้อย่าไปมันมันรกทางโน้นมันรก ไหมทอง ไหมทองเล่นสนุกเลย ไหมทองเล่นสนุกเลยเมื่อมาเจอ ดอกไม้แล้วก็หญ้าสวยๆ ไหนล่ะไปไหนล่ะ ไหมทองไปไหนล่ะลูกโอ้โหนี่ดูไหมทอง สนุกอ้าว
ติดตกน้ำเนาะ
<laughs> ตกน้ำแล้วโอ้ยตกสิตกหรอกมันตกแล้วนั่น <laughs>
ลงตกน้ำ
วิ่งมาตกน้ำเลยตกน้ำป๋อมแปมเลยเป็นไงล่ะ
โอ้ย
ฮะ
<laughs>
เป็นไงล่ะลูก โอ้ยไหมทองตกน้ำค่ะคุณป้า
อย่าไปคัดงามาพี่
ไหมทองตกน้ำค่ะป๋อมแปมเลย <laughs> ไหมทองตกน้ำป๋อมแปมเลยค่ะโอ้ยโอ้ยอย่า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 ลื้อหญ้าของยายนะ
<laughs> นั่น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 
อย่าลื้อหญ้าของยายนะคะ โอ้โหไหมทอง เดินวิ่ง <laughs> วิ่ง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 มาเลยลงไปน้ำเลยเฉยเลย <laughs> กลัวแล้วรู้แล้วที่นี่คือ ที่นี่คือไปลงไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไหมทองรู้แล้วเอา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  วิ่งใหญ่แล้ววิ่งเล่นใหญ่แล้ววิ่งพลาดตกน้ำจนได้นะ เอาวิ่งพลาดตกน้ำจนได้นะไหมทองแต่ทีนี้ไหมทองรู้แล้วนะคะ ว่าตรงนั้นมันเป็นน้ำค่ะวิ่งเลยลงมาเฉยเลยเนาะ เอาละเอาละเมื่อโดนน้ำจะทำยังไงคราวนี้ โดนน้ำเปียกแล้วไหมทอง
โอ้ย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 มาปีกาจะนอ
<laughs> ดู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 เขาสนุกดูเขาสนุกเขาตื่นเต้นที่ได้ออกมาเล่นแต่ว่าก็ตกน้ำป๋อมแปมไปแล้วนะจ๊ะวิ่งเลยลงน้ำไปแล้วนะจ๊ะไหมทอง หืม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 จะกัดจะกัดน้ำจะกัดน้ำ
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ ระวังนั่นจะไปกัดอันนั้นเจ้านั่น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 
วิ่ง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  เอาอีกละเอาอีกละ ไหมทอง ไปไหนแล้วลูก
เบิ่งน้องอยู่ตอน ตกอีกแล้วบ่บ่จับแล้วมันบ่ตกบาดนี้ แต่ว่าอัน
อันนี้เลย
แต่ว่าอันเด่นน้ำก็จะเป็นตาสั่งที่น้ำสระเต็มอยู่เอาน้ำให้กินก็ได้
เกี่ยวกับตัวก็ได้
แม่มันมันมาแกะกินไป
มันมักเล่น
อืม
ทั่วทีบด้วยปองอย่าให้มันออกไปอยู่ข้างนอกนั่นน่ะตกอีกแล้วเนาะ
อืมนั่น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  นั่นนั่นไป
โอ้โหมีหมองแลนเรียนมีหมองเดินแลนหลายโอ้ ตกน้ำเด้อ มันสิไปอาบน้ำไหม
เดี๋ยวนี้มันตกแต่ว่าถ้าเบิ่งต่อไปมันหยามันสิลงเล่นคือผู้นั่นเด้อเบิ่ง
ลงเองที่ทับที
มันสิลงเล่นเด้อบัดนี้
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้
โอ้มันสิถอนนั่นยาพอใหญ่ขึ้น
นั่น
นั่นละมันสิถอนที่มันกระจุกหนึ่งขึ้นแล้วเฮาว่า
ที่นั่น นั่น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  บ่ได้ได้นั่นพึ่งโอ้ยเอาเอาเอาอย่าเข้าไป
เอามันเข้าไปฟัง
ให้อายปอมอาบน้ำเด้อ
นะไปกัด
ทำตาฉันภาวะ
โอ้ย อืมอืม
มันสิตกอีกนั่น
โอ้ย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 
บ่เคยพอ
ไปละบันไปละบัน ยืนแล้ว
ที่แรงจริง แรงโอ้ยบ่ไปหนู มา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 
ไหมทองก็ยังตื่นเต้นกับ
อายปอมเด้อ
เอ่อได้ออกมาข้างนอกในสวนนะคะก็ยังชอบก็ยังวิ่งแบบสนุกเลยนะคะวิ่งจนพลาดลงน้ำไปเลยนะคะ พอลงน้ำครั้งหนึ่งก็รู้แล้วว่าน้ำก็ ก็รู้นะก็ไม่ยอมตกอีก <laughs> ไม่ยอมตกน้ำอีกนะคะ
จับเอาไปปอม
เอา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 ไปไม่ได้
ปอมเอาไปล้างให้ดีเด้อปอมเด้อ อาบน้ำอุ่นเด้อ เห็นใช่ไหม
เอา ก็ออกมา คุณไปทางมองคุณมันจะเห็นนะ
มาพี่ ตกน้ำเด้อ น้องนี่นี่นะ
แต่ยัง สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกพามาดูรุ้งกินน้ำนะคะ รุ้งกินน้ำอยู่ที่สวนชมจันทร์นี่เองนะคะอยู่ตรงนี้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 ใกล้ๆกับน้องไหมทอง
สังเกตเบิ่งดีๆมันมีฟอง
อ่าน้องไหมทองเล่นอยู่ตรงนี้เล่นกับใครคะเนี่ยเล่นกับพี่นินนี่เล่นกับเอ๋ยนินนี่วะอย่าโอ้เล่นกับเอ๋ยนินนี่
นี่นี่เนี่ยโอ๊ย นี่นี่ก็อยากเข้าตา
เอ้ยเล่นกับเอ๋ยนินนี่เนาะ
มันอยากอันนี้มันอยากหยอกน้อง
แล้วก็มีรุ้งกินน้ำอยู่ตรงนี้ให้ด
มันูมีสองเส้นเห็นไหม
เออใส่ละ
มีเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
ยับมาพี่เลยครับ
รองเท้าอยู่ไหนเอารองเท้า
มันว่ามามองพี่มันจะเห็นมันมีครับเนี่ย
อ่ะอันนี้ต้องขอ
ยับมา